ส่วนข้า คือ COIN NEWS MOON
แนวโน้มของ Cardano หรือ ADA Coin ยังมีต่อไปนะครับ ท่ามกลาง Alonzo Hard Fork ที่กำลังจะเกิดขึ้น ความคาดหวังนี้คืออะไรนะครับของนักลงทุน เดี๋ยวเราไปหาคำตอบ ด้วยกันหลังคลิปนี้กันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon เนื่องจากวันนี้นะครับ เรื่องจากเหตุการณ์ของ Alonzo Hard Fork ยังเป็นกระแสอยู่นะครับ และนักลงทุนยังเชื่อว่าแนวโน้มขาขึ้น ยังไปต่อได้อย่างแน่นอน ฉะนั้นวันนี้เนื้อหาในข่าวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมตัวข่าวด้วยกัน ในตัวข่าวนะครับเขาบอกว่า Cardano นะครับก็ สามารถยืนอยู่ในที่ 3 ดอลลาร์ได้นะครับ เป็นครั้งแรกในปีนี้ตอนต้นเดือนกันยายนวันที่ 2 กันยายนนะครับ ใน กระดาน Exchange ของ Binance นะครับ ฉะนั้นสถิตินะครับ และจุดสูงสุดตลอดกาลอยู่ที่ 3.10 ดอลลาร์ ท่ามกลางความคาดหวัง Alonzo Hard Fork ของนักลงทุนที่กำลังมาอีกไม่กี่วันข้างหน้า ฉะนั้นตอนนี้นะครับ เรากำลังก้าวสู่วิถีใหม่นะครับ ฉะนั้นราคานะครับได้พุ่งขึ้นทำสูงสุดที่ระดับ 3 ดอลลาร์นะครับ ในช่วงกลางเดือนสิงหาคม และกลายเป็นหนึ่งในแอลคอยเพียงไม่กี่ตัว ในที่หลายคนเชื่อว่า มันจะรอดพ้นเงื้อมมือของตลาดหมีในช่วงเดือนพฤษภาถึงมิถุนายนไปได้ เมื่อวันที่ 1 กันยายนนะครับที่ผ่านมาราคาของ ADA ได้พุ่งจุดสูงสุดแตะระดับที่ 3 ดอลลาร์อย่างรุนแรงนะครับ ก่อนที่จะค่อยๆร่วงลด หลังจากนั้นนะครับ อันที่ผลมาจากการสังหารหมู่ในตลาดคริปโตนะครับในวันอังคารที่ผ่านมานี้เอง ในขณะที่ผมได้ทำข่าวอยู่นี้นะครับ ADA มีการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 2.5 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 10% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และให้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้น 20% ในช่วง 7 วัน นับตั้งแต่การเติบโตในระยะยาวของ ADA นั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ฉะนั้นนักลงทุน ADA แสดงความตื่นเต้นนะครับในการเปิดตัวสัญญาณ Smart Contract นั่นเอง นักลงทุนรู้สึกตื่นเต้นนะครับว่า ช่วงขาขึ้นนะครับของ ADA เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโดยเขาได้ใช้ทวิตนะครับแสดงมุมมองในเชิงบวกต่อราคา ADA ที่มีแนวโน้ม พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็คิดว่า ในช่วงก่อน Alonzo Hard Fork ราคาน่าจะมีการขยับนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีการขยับอะไรนะครับ แต่ว่าคนขอกล่าวไปก่อน โอเคครับ นักลงทุนรายหนึ่งนะครับ กล่าวบททวิตนะครับของ ADA เนี่ยพุ่งขึ้นถึง 3 ดอลลาร์แล้ว Market Cap ใกล้ 1 แสนล้านดอลลาร์แล้ว สัญญาณ Smart Contract นะครับกำลังอยู่ช่วงระหว่างการดำเนินการ ซึ่งขณะนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนการทดสอบ Smart Contract นะครับหรือ Testnet ของ Cardano และขอแสดงความยินดีนะครับกับนักลงทุนขอให้สนุกไปกับการเดินทางของราคานะครับฉะนั้นในขณะเดียวกัน Twitter หลักของ Cardano ได้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจแก่สมาชิกภายในชุมชนนะครับและโดยประกาศ Plutus Smart Contract ได้รับการสนับสนุนบนเครือข่ายอย่างเป็นทางการ ในวันนี้นะครับ ประมาณ สองทุ่มยี่สิบ นะครับ Cardano Testnet ได้รับรองสัญญาณ Smart Contract ของ Plutus อย่างเป็นทางการแล้วสำหรับการทดสอบขั้นตอนสุดท้ายนะครับและการรวมระบบ สำหรับขั้นตอนของ SPO นะครับที่จะมีการอัปเกรด นะครับจากเครือข่ายหลักของตนจากนั้นการอัปเกรด Mainnet นะครับจะเปิดใช้งานวันที่ 12 กันยายนหรือวันอาทิตย์นี้นะครับราคาขาขึ้นนะครับต้องบอกว่ามีแนวโน้มต่อไปแต่มันอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับก็ต้องรอหน่อยนะ12เชื่อไหมว่ามีการขึ้นนะครับผมเชื่อนะครับแต่ สำหรับราคา Cardano นะครับผมว่ามันจะเป็นแบบโซโลนาเลยนะครับรอ Smart Contract เสร็จก่อนนะครับแล้วเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับว่าราคาจะเป็นยังไงตอนนี้นะครับมันเป็นตลาดหมีไปหมดแล้วนะครับฉะนั้นหวังอะไรยากมากๆนะครับที่จะทำให้ราคามันพุ่งทะลุถึง150ดอลลาร์ได้นะครับในช่วง Alonzo Hard Fork แต่มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่า Alonzo Hard Fork มันมีการอัปเกรดนะครับแล้วชาวได้ออกมาทวิตนะครับคนก็จะมั่นใจใน กระแสมากขึ้นนะครับรวมถึงตัว Smart Contract เองก็ไม่ต้องใช้ข่าวต่อไปไม่ต้องใช้กระแสอีกต่อไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นแบบโซโลนาฉะนั้นชาวรับปากกับเราไว้นะครับว่าเดือนกันยายนจะทำให้ถึง10ดอลลาร์ซึ่งถ้า Smart Contract มันออกมาดีนะครับแล้วมันมีสปอนเซอร์เข้ามานะครับหรือระดมทุนได้เนี่ยนะครับก็จะมีธุรกิจมากมายเข้ามานะครับรวมถึงอุตสาหกรรม NEFT ที่กำลังจะเกิดขึ้นฉะนั้นเป็นไปได้มากเลยที่ราคาจะไปถึง10ดอลลาร์ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีทั้งหมด4ช่องทางด้วยกันคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็สามารถเข้ามาได้นะครับก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับในกลุ่มเนี่ยก็ช่วยนะครับในการลงทุนลองเข้าไปกับเพื่อนๆได้นะครับไปคุยกับเพื่อนๆและแนะนำว่าให้ทักมาที่เพจนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือ Signal นะครับ Signal เนี่ยก็จะเป็นตลาด spot ตลาด future แล้วก็การเทรดรายวันนะครับ Onson Copycat ก็ขอขอบคุณด้วยและสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า ADA นะครับจะไปถึง10ดอลลาร์ในเดือนกันยายนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับ แล้วเราหวังว่า ADA และ Cardano จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ QR code ตรงนี้